สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Among Us นั่นเองหรือว่า Among Up นะครับ เป็นเกมที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะ ตอนนั้นผมอัดแล้วผมโยนมันทิ้งไปอ่ะใช่ ผมดันโยนคลิปนั้นทิ้งไปเลยเสียดายนะคะก็กลับมาเปิดใหม่ เพราะผมดันไปงั้นน่ะ โอ้หมอผีผมได้หมอผีนะ อืม โอเคผมเปิดกล่องนะครับ คุกกี้รองเท้าชุด โอเค แล้วมันอ่า นี้เขาให้กดเล่น แล้วเราจะ โอเคเก็บมาก่อน แล้วเราจะ แต่งตัวนะครับ เราก็จะแต่งตัวกันนั่นเองนะ เดี๋ยวเรา แต่งตัว อืม ตัวละครใหม่นะครับตัวนี้หมอผี อืมมีหลายตัวเลย <coughs> อืมแต่งตัวนะ มันต้องมีเสื้อนะฮะ มันต้องมีเสื้อสิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมหาแป๊บ นี่ไงผมก็มาเจอแล้วเดี๋ยวผมหาแป๊บ อืม นี่เขาตรงตูดอันใหญ่ นี่ นี่นี่แต่งได้หมดเลยนี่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 แต่งได้หมดเลย เท่าไหร่อ่ะไม่ใช่คุกกี้เท่าไหร่ หืมอย่างแพง อืม มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ